มันจะไอ้นี่ไหมฮะมัน จะตกหนักกว่าเดิมไหมครับ มันจะตกหนักกว่าเดิมไหมครับ หล่อจังอู้ขอบคุณครับ นาน่าสกายโอ้สวัสดีครับ ผมว่ามันไม่น่าวันนี้ไม่น่าจะได้เต้นครับถ้าผมไปปักตะไคร้ ดีครับน้ำท่วมแหละเอ๊ะมันเป็นคราบอะไรอะ ขนแมว โอ้โหแรงมากพี่แรงกับผมมาก เอา หล่อมากค่ะอุ้ยขอบคุณครับ สว่างเกิน น้องตูนครับพี่ วันนี้เต้นชั้นไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย อาจจะชั้น2พี่ออยกินข้าวยัง ไม่หรอกวงเล็บมั้งอุ๊ย อย่ามั้งดิ นะมันไม่มีแสง วางไม่ได้ เอ้ย วางไม่ได้ได้ละ อุ้ยสวย แน่นอนพี่ ยังเลยเดี๋ยวกินแล้วกินยาพี่อุ้ยเฟย่าสวัสดีครับ กินข้าวแล้วเหรอ วันนี้ซื้อหมูปิ้งครับ หมูปิ้งบนเรือครับ Today too sure right? Yes, too sure, but I'm not sure about third floor or second floor หรออะไรขนาดนี้โอ้ยขอบคุณครับเฟย่าไม่ค่อยเจอเลยนะครับ แล้วตูกินข้าวยังกินหมูปิ้งไหมครับพี่ ผัดผักไม่ค่อยใจนี่ครับ จะหลุดอะไรกันอีกไหม คืออะไรพี่จะหลุดอะไรอีกไหมอีหลุดอะไรคืออะไรอะ Absence today absence today พี่โน้ต ไปแล้วไว้เจอกันเอ้าพี่โอ๊ตสวัสดีครับโอ้โหพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตเข้ามาเหรอเนี่ยToday โน้ตพี่โน้ต right and Jamie โน้ต Jamie third โอ้โห อย่าตดนะ ตดแน่ครับ แต่ว่าไม่ใช่ที่นี่นะครับ ตูมาเวลาที่พี่ตู่เข้า เอาเหรอ วันนี้พี่ตู่จะมาไหมอ่ะโอ้โหพี่โอ๊ตโอ้สวัสดีครับพี่ ไม่ได้เจอนานเลยนะครับ พี่ราชกิจสวัสดีครับ You papa work today? Not today. Not oh yes พี่นัทพี่นัท day off. Yes พี่แบงค์ work โอ้ขอบคุณครับ พี่ๆทุกคนสวัสดีครับ พี่โอ๊ตกินข้าวยังสวัสดีครับสวัสดีครับ เต้นชั้นไหนวันนี้ <laughs> พี่นัท holiday โอ้พี่สิชาสวัสดีครับ เริ่มละ เริ่มไหนอ่ะ น้องตูนเป็นนายแบบ เป็นนายแบบนี้เหรอ นายแบบนี้คืออะไรครับ Bank is okay. I think he need to lick need to rest. วันนี้ชุดหน้าเปย์มาก เอาเลยครับ เอาเลยครับ อย่าใช้คำว่าหน้าครับ เอาเลยครับ เริ่มเลยครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ผมเป็นนายแบบด้วย แล้วก็ เป็นนักแสดงด้วย เต้นด้วยครับ เป็นทุกอย่างแล้วนี่ไง พ่อมาแล้ว พี่แบงค์เขาถามว่าอาการเป็นไงบ้าง
เอครับ
ลิลลี่ ลิลลี่ถาม ครับป่ะ เขาบอกว่าพี่มาใช่ไหม
อะไรล่ะ
สีนี้ทรงเสียเอา Are you my husband?
<laughs> น้องหนูพิง
ไปทุกช่อง นี่ไงเขาถามอยู่ว่า พี่แบงค์นี่ไง พี่แบงค์โอเคไหม
อะไรพงละ
ไอแบงค์
Hello
แองเจล่า
อะไรกันเนี่ย
ใช่ พี่ตู่ดีครับ
Hi
เอ้ย โอ้โห FC เยอะจัด พี่แบงค์ พี่แบงค์ พี่ตู่ดีครับ
Hi
พี่ตู่กำลังจะทำงานเลย
สวัสดี
วันนี้ชั้นสอง
อาจจะ
อุ้ย อายุ
Still hurt, still hurt, but okay.
พี่ แบงค์
Are you okay พี่แบงค์ Yes.
พี่แบงค์ need to take a rest
<laughs>
allows 2 months.
No, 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 too long.
<laughs> Hello darling สวัสดีครับชอตตี้ Hello ดีครับคุณหล่อพี่อุ้ยสวัสดีครับ
Hi Braska.
มีแต่คนถามบอกว่าพี่แบงค์เจ็บไหมเจ็บไหม
Yes, a little,
สวัสดีครับ
I'm still hurt, but okay.
He needs rest but
Listen, listen.
<laughs> แต่พี่ไม่ฟัง พี่ไม่ยอมฟัง โอเค คุณภูเน่สวัสดีครับ ไม่ฟังไม่ฟัง พี่ตู่กินข้าวยัง
Today we have surprise.
มีสไปซ์เหรอวันนี้
Today we have surprise for you guys. Please follow.
อ๋อ เมื่อกี้ไหว้แม่ลูก
เมื่อกี้ไหว้แม่เลย
อุ๊ย
มีนัด
โอ้โห แรงมากนะ ไหว้พี่ครับไหว้พี่ ไม่ไหว้แม่ครับไหว้พี่ ไม่มีแม่ฮะ หมายถึงว่าในนี้ นี่เขาใช้ภาษาสวิตใช่ไหม
สวิตเออส
ใช่ปะ อะไรนะ
ไม่สวิตก็เยอรมันแต่เยอรมันมั้ง
พี่แบ๊กกินข้าวยัง
ทานแล้วครับทานเยอะมากเลยครับ
สวัสดีครับ
ว่าสวัสดีครับ
เขาว่าแฟนจะ
เออ
นี่ครับถูกต้องทำดี
เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
ถูกต้องฮะ เดี๋ยวนี้วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวรอดูรอดูรอดู
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ดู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  We Live Surprise ฟูดาเมจสวัสดีครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ หล่อจังอยากได้เอ้า พี่ตูนทำไมหล่อจังอะ โอ้วันนี้พี่แต่งหน้าครับ วันนี้พี่แต่งหน้าครับมันก็เลย ได้อยู่ครับ แอบเห็นพี่แบงค์ด้วยใช่ใช่ พี่แบงค์ไปแล้ว พี่แบงค์ไปแล้วตะกี้ น้องปาวานสวัสดีครับ พี่นัทสวัสดีครับ โอ้สบายดีนะครับว้าวพี่ยุ่งอะเวลานี้ไม่เป็นคน เดี๋ยวดึกๆมาอีกรอบนึงครับ แต่งหน้าเหรอไม่อยากแต่งงานเหรอ ชอบข้างหลัง ชอบข้างหลัง สนใจค่ะพี่รบกวนติดต่อบ้านเขียวมาทีนะคะ ไม่ขับรถเหรอตารางเปลี่ยนแล้วครับพี่ยิ้มให้ดูหน่อย ตารางเปลี่ยนแล้วครับ ผมได้ทำมาลืนก็เลยไม่ได้กลับ ชอบข้างหลังนี่ชอบใครครับ ชอบพี่แบงค์เหรอ ยืนให้ดูยืนไม่ใช่ยิ้ม ยืน ยืน ยืนทำไมอ่ะมีอะไรหรอ พี่แบ็คแคทสวัสดีครับลูกค้าเริ่มมาแล้ว อ๋อแบบนี้กลับไทยไปอยู่พัทยาเลยดีกว่า มาเลยครับ คอนโดที่นี่สวยๆเยอะนะครับพี่หรือว่าจะเอาเป็นบ้านดี บ้านก็ดีนะครับ เดี๋ยวดึกๆพี่ตู่มาอีกรอบก็ได้เพราะว่าตอนนี้พี่ตู่น่าจะทำงานอยู่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะไปทำงานแล้วจะไปเดิน ตะและแต่ข้างบน พี่นิวซีแลนด์สวัสดีครับเขาให้ผมยืนทำไมอ่ะ ยืนแล้วก็ไม่คุยกับผมด้วย ไม่ให้ไป เอ้า ไม่ให้ไปเดี๋ยวผมโดนไล่ออกนะ พี่จะเลี้ยงผมเหรอ อยากอยู่บ้านเดียวกับตูนได้เปล่า ผมอยู่คอนโดสิ ผมไม่ได้อยู่บ้านนะสิ จะมาแชร์พื้นที่กันเหรอ เดินดีๆ อย่าสะดุด มันเป็นคอนเทนต์พี่ มันเป็นคอนเทนต์ พี่เมย์สวัสดีครับ มัน แซวไม่หยุดเลยนะ <laughs> พอพี่ได้แซวทีนึงพี่แซวผมไม่หยุดเลย อยู่ในใจได้ไหม ไม่อยู่บ้าน มาถึงตูนมาอยู่บ้านพี่ ยกของไปได้วันไหนครับ ตูน my face is very bad. What happened about your face? What? คอนเทนต์ที่พี่พลาด เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมสะดุดให้ดูครับ ตูน พี่นิชาสวัสดีครับ จ๋าพี่นิชา วิใครมา พี่นิชามา Who is the youngest member? Git. The most young in ocean, right? น้องกิต น้องกิต and Jamie
มันไม่ใช่ยังแก้
ใช่ไหม เจมี่เด็กสุดใช่ป่ะครับ เจมี่เท่าไหร่ครับ อ๋อ เจมี่ 21 years old คอนเทนต์ซุ่มซ่ามมีเส้นบางกันอยู่ คอนเทนต์ครับ ผมคอนเทนต์ ล้มนี่คอนเทนต์ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น อ๋อ พี่ตู่จะย้ายมาอยู่ พี่ตู่จะย้ายมาอยู่กับผมครับ พ่อดีครับ หรือว่าจะให้ผมย้ายไปอยู่กับพี่ตู่ดี ไปนะคุณแฟน เดี๋ยวดึกๆเจอกัน ได้ครับ เดี๋ยวดึกๆกลับไปไลฟ์ที่ห้องอีกทีหนึ่ง พี่ชายสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันดึกๆนะครับ พ่อเจสวัสดีครับ นะ ยัง ผมบอกเขาว่าเขาไปแล้ว พี่ตู่ไปแล้ว คนแม่แฟนเราหนึ่ง ทักมาบ้านเขียวมาทีได้ไหมคะ กดตะกร้าไม่ได้ค่ะ ฮะ ตะกร้า ทัชคูเปอร์ดีครับ ปากแดงๆไว้ใจได้ไหม ไว้ใจได้ครับ หรือว่าต้องชื่อเต็นท์หรือเปล่าถึงจะไว้ใจได้น่ะ มันคือมิดเอาเหรอ เอา จริงไหมเนี่ยผมจะได้บล็อก จริงไหมเนี่ยผมจะได้บล็อก อ๋อโอเค อย่าไปสนใจ โอเค ผมจะไม่สนใจ ไปตีแบดแล้วเจอกัน จะผอมแล้ว ใครๆลุก seriously yes ฝนตกไหม มีแววพี่ มีแววว่าจะตกครับ มีแวว โอ้ ขอบคุณครับ กทมฉ่ำที่รัก ว่าไงจ๊ะ มาเรียกที่ลงที่รักนะ เออ เขายังไม่ตอบผมเลยอ่ะพี่อะไรนะพี่แยมหรือเปล่าพี่แยม ยังจ้า อุ๊ยอุ๊ย กินข้าวให้ดูหน่อย เฮ้ยพี่น้องสวัสดีครับ กินข้าวให้ดูหน่อย พี่แยมทำงานวันนี้อ๋อแปลว่าพี่แยมยุ่งอยู่ใช่ไหมโอเค อืม Make my day สุดๆพี่น้องสวัสดีครับพี่ไม่ได้เจอตูนเป็นปีเลยพี่เข็มลองของ พี่ไปไหนมา ทำท่ากินอกไก่ให้ดูหน่อย เฮ้ยทำไมมีแต่คนให้ผมทำอะไรแปลกๆอ่ะ อ๋อ ลิ้นผิวซะด้วยพี่ก็ยุ่งเพิ่งกลับมาบ้าน เออแล้วพี่ออนเป็นไงบ้างครับดีขึ้นยังคิดถึงจัง คืนนี้มาไหมล่ะเดี๋ยวผมไลฟ์อีกรอบนึง ไปจัดการพี่ตู่แป๊บไม่ต้องจัดการดีแล้วครับพี่ตู่เป็นคนดีแล้วครับเขาน่ารักแล้วครับอู้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขาเขาน่ารักแล้ว โอ้ขอบคุณครับ คิดถึง คิดถึงจังคู่ของเรา แต่งหน้าแล้วหล่อขึ้นเอ้าพี่แต่งหน้ามันก็ต้องหล่อขึ้นสิโอ้โห พี่กัน ดีขึ้นกว่าเมื่อคืนนะแต่ว่าไม่ค่อยปวดแล้วใช่ไหมฮะ เต้นให้ดูหน่อยมาที่เรือครับ วิเขาคนดีนะ พี่ต้องมาเรือแล้วล่ะครับถ้าอยากดูเต้น ที่เรือมีคนเต้นเต็มเลยครับพอดีพูดไปมาลดีฟ โห ไปมาลดีฟเลย สามีจ๋า เรียกเรียกจังเลย เรียกเรียกเก่งนะแต่ว่าไม่ค่อยมา วันนั้นชื่อเต็นท์วันนี้ชื่อเฟียส ชอตตี้ขอบคุณครับ ชื่อคุณเปลี่ยนบ่อยนะครับคุณเสือนะ เจ้าชู้นะ เต็นท์เฟียส มีอีกไหมแต่งหน้าจะไปไหนทำงานครับพี่ เขาไม่ได้ไว้ไปพากินกาแฟหน่อยไปร้านนิทานไหมล่ะพี่ใกล้ด้วย
น้องข้างบนยังไม่มีเหรอ
โอ้ขอบคุณครับแต่งหน้าทำงานครับพี่น้องขอบคุณครับ
45ถึงจะเริ่มครับ อ๋อเหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ จะอยู่ที่ตุก ฝนกำลังจะตก พี่เสือฝนจะตก อย่าหาพูด วิให้ผมเป็นเจ้าชายของพี่เหรอ ฝนมันกำลังจะตกนะพี่เดี๋ยวถ้าแบบพูดไปมันเปี้ยงเลยนะ เข้ามาอมยิ้มตลอดเลยทำไมอ่ะ ไปร้านในยอสครับตูนอย่าหลงเหลี่ยมเขา ระวังฟ้านะไปกินข้าวก่อนนะโอเคครับ ทำไมเข้ามายิ้มตลอดเลย เดี๋ยวนะไปกินข้าวก่อนนะเข้ามายิ้มตลอดเลยพี่เติมมาใช่ไหม ไม่น่าตกหรอกครับดีแล้วครับ น้องชายพี่ทานอะไรยัง ทานหมูปิ้งไปครับ หมูปิ้ง พี่คนดีนะใช่ครับถูกต้องครับนี่เห็นไหมเจ้าตัวมันยืนยันแล้วว่าเป็นคนดีสวัสดีครับวันนี้หล่อจัง พี่พักไปไหนพี่พักไปออดิชั่นมิสเตอร์อะไรนะครับพี่แบงค์ พี่พักเป็นมิสเตอร์อะไรนะ Mister Earth ครับ Earthquake อะครับ เรามีเหลี่ยมอย่าหลงแล้วกัน ไม่ต้องไปทำงาน พี่พักไปประกวดครับ Talking about พี่พักใคร พี่พักชื่ออะไรวะ ตูนอยากไปกินอะไรเปล่า กินอะไรอ่ะ กินอะไรอยากกินอะไร กินอะไรดี พี่ตู่มีอะไรแนะนำไหมฮะ ใครอ่ะ เอ้ย โอ้ ป้าจี๊ดสวัสดีครับ แม่มวยพอชั้นหลังมีความสุขมากๆไปแล้วไปกินหมูปิ้งไปกินมาแล้วมัน4ไม้ครับพี่มันมีแค่4ไม้ครับ ข้างบนไม่ต้องย่างกุ้งพี่มีคนย่างให้แล้วครับพี่มากินได้เลยครับเป็นบุฟเฟ่ครับ ขึ้นมาปุ๊บแล้วกินได้เลย เด็กไม่มาเติร์กไม่มาเหรอพี่เติร์กหยุดวันนี้ครับ เฮงๆรวยๆอุ้ยขอบคุณครับพี่อาร์ตขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับเอื้อย อยากลองกินโคแก่ดูไหมครับ ผมว่าเหนียวๆกำลังอร่อยนะ นุ่มไปมันก็ไม่อร่อยอีกอะมันก็กินง่ายไปพี่มันต้องกินอะไรยากๆดิถูกปะ อยากกินอะไรอีกไหม พี่ตู่นี่กินได้ไหมครับมื้อเย็นอยากกินอะไรกินพี่ตู่ครับ มีของขวัญเอามาพร้อมปีใหม่นะโอ้ย ปีใหม่นานไปไหมอ่ะพี่ผมน่าจะลืมแล้วแหละตอนนั้นล่ะมาผมน่าจะลืมแล้วล่ะพี่เสือ ข้ามไปนานเกินตูนหยุด อยากกินอะไรนะกินพี่ตู่ครับ แล้วเราก็ชอบเล่นกับระบบซะด้วยดิ ไปเรื่อยน้อง ตอนแรกว่าจะขับกลับวันนี้สรุปตารางเปลี่ยนไม่ได้กลับแล้วตูจะได้วันไหนถามจริงจะโตวันไหนเดี๋ยวก็โตแล้วออกมาอยู่หน้าเรือแล้ว ไหนอะ ไหนอะไม่เห็นมีใครเลย จะหาค่าข้าวให้ไม่หาละ เอา หาใหม่ที่เอาใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มอุ้ย ครัวจะพังเอานะ ไหนผมอยู่ทางขึ้นเรือพี่อยู่ไหน ระวังระบบล่มนะจะคำพาเอา ผมเลขมาเลยพร้อมมาก <laughs> ปรากฏหัวใจนิ้วล็อกแล้วอุ้ยจริง <laughs> ผมอยู่แก๊งพวกพี่แหละ ผมอยู่เป็นกลางครับ แอสซูหล่อท่อดังเลยครับตูนคนนี้ของจริง เอาแล้วผมไปเล่นกับเขา ของจริงมันเป็นยังไงอะพี่ ของจริงเป็นยังไงหรอ น่ารักจัง โอ้ยขอบคุณครับแก๊งใคร ผมอยู่ทุกแก๊งครับ ผมเป็นกลางครับ พี่ออนกินข้าวยังอะ พี่ๆทุกคนกินข้าวยังครับพี่ตู่กินข้าวยังพี่ๆทุกคนพี่โมดีครับ กินข้าวว่ายังจู งานอะไรคะ เต้นครับผมทำงานอยู่เจ้าชายไทยครับ ยัง เข้าได้กับทุกคน กินแล้ว คำพูดมันแปลกๆถ้าเข้าได้กับทุกคนแปลกๆนะ อุ้ย43แล้วพี่อยากลองกินตูน Please come to Thai สร้อยสวยอะข้อมืออ๋อนี่ใช่ไหมพี่นานแล้วนะใช่ชาไทยปะคะใช่ครับ เดี๋ยวผมจะไปทำงานแล้ว ต้องขึ้นไปทำงานแล้ว พี่ๆทุกคนอย่าลืมกินข้าวนะครับ บ๊ายบายครับเจ้าชายใช่ครับเจ้าชายบางละมุงครับอย่าไป พี่แบงค์ขับเลย <laughs>
เคยเป็นเจ้าชายบ้านเจเรียนร้องโดนปล้น
เออจะใช่ครับ ไปแล้วนะครับ ฟันสวยมากพี่ตูน บ๊ายบายครับพี่ตูนอย่าลืมหาอะไรกินนะทีมพี่น็อตเปล่านัดหรือเปล่าพี่ ไปนะครับบ๊ายบายครับทุกคน ดูนู่นดูพ่อทำอะไรอยู่
บายบาย
บ๊ายบายครับ อุ้ยขอบคุณครับ